สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกท่านนะครับชนแก้วกาแฟกันจ้ะ เมื่อวานตอนห้าทุ่มก็ทำคลิปไปนะฮะ ฝากไปถึงท่านนพดลนพดลปัทมะไปละอืม โอ้ยมีแต่เรื่องแต่ราว แต่ละวันร้อยเรื่องพันเรื่องโอ้ยปวดหัวกับรัฐบาลชุดนี้ วันนี้มาพูดเรื่องอะไรฮะ เรื่องที่สปก.ครับพ่อแม่พี่น้อง ยังไม่เลิก อืม ท่านธรรมนัส เจ้ากระทรวง เกษตร แล้วก็ท่านนายพลสุทินคลังแสง ออกมาพูด อ้าง เส้น ที่กองทัพ ได้ ทำขีดเส้นไว้ เรื่องที่ ระหว่างที่ ที่ป่าสงวนกับที่ที่เสื่อมโทรม คือมันชิดกันเลยไงพ่อแม่พี่น้องมันเลยแยกกันไม่ออก อ่าก็คือเอาง่ายๆว่า เอาแผนที่ของทหาร มาเป็นหลักการในการที่จะ ทำที่สปก.เข้าไปในเขตอุทยาน อืม พ่อแม่พี่น้อง นี่ตกลงจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมฮะ ท่านธรรมนัสนะครับแล้วก็ท่านนายพลสุทินนะฮะผมฝากหน่อยนะ ระหว่างป่าไม้ของประเทศไทยเนี่ย กับแผนที่ทหารอันไหนเกิดก่อนกัน อืม มันมองเห็นได้ชัดเลยเห็นพายด้วนออกมาไหม เห็นโขงช้างไหมพี่งาธงงาทองอะไรออกมาน่ะ มันเป็นเขตของเขา นี่ยังจะมาแถกันอีกเหรอแทนที่จะพูดเรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติเว้ยพ่อแม่พี่น้องผมงงนะ ผมงงกับเจ้ากระทรวงธรรมนัสกับนายพลสุทินมากเลยเว้ย มาพูดเรื่องเขต เขตอนุรักษ์หรือเขตสปก.เฮ้ย ประโยชน์หลักนะพ่อแม่พี่น้องฟังผมนะ ประโยชน์หลักที่มันจะต้องรักษาไว้เนี่ย คือมันจะต้องเป็นป่า อนุรักษ์ป่า ให้สัตว์ป่า ให้มีแหล่งน้ำให้มีแหล่งฝน โอ้โหนี่มาพูดอย่างนี้เหมือนแบบโอ้โหเหมือน เหมือนเท่เหมือนหล่อเหมือนกับโอ้โหให้ประชาชน พ่อแม่พี่น้องคิดเห็นยังไง แต่ละวันร้อยเรื่องพันเรื่องกับรัฐบาลชุดเนี้ยอืม มีแต่เรื่องให้ปวดหัว แล้วก็ไอ้มีคนของคณะรัฐบาลก็ออกมาว่าพวกเรา TikToker อินฟลูเอนเซอร์เนี่ย พูดบิดเบือน บิดเบือนความจริง มันเรื่องจริงตามภาษาชาวบ้านไม่ต้องมาใช้วาทกรรม ป่าเสื่อมโทรมก็สามารถที่จะทำให้เป็นป่าถาวร ได้ครับ ทำไมไม่ขยายป่าถาวร ไม่ขยายที่อุทยานให้มันเพิ่มขึ้น แล้วไปทำที่สปก.เพื่อที่จะลุกเข้าไปในป่าสงวนทำไม เฮ้ยตรรกะนี่มันก็ไม่ใช่แล้วนะ แล้วนี่เอาประชาชนมาอ้างนะ อยากจะเห็นชื่อจริงๆประชาชนที่เข้าไป สามพัน ไร่เนี่ย ใครบ้างเนี่ย เออ เปิดมาดีกว่าเจ้ากระทรวงมาเอารายชื่อมาเปิดเลยดีกว่ามาไอ้สปก.ที่ลุกเข้าไปในป่าสงวน สามพัน ไร่เนี่ย สองพันเก้าร้อย ไร่อะไรเนี่ย แล้วท่านชัยวัฒน์ออกมาพูดว่าทั่วประเทศเนี่ยเป็นแสนห้าไร่แสนห้าหมื่นไร่นู่นนะ เออเอารายชื่อมาเปิดเลยไหมล่ะเออประชาชนอยากรู้เนี่ยอยากรู้มากเลยเนี่ย แทนที่จะพูดว่าเออในเมื่อมีปัญหา เราก็จะกันส่วนหนึ่งไว้เพื่อที่จะให้ ป่าอ่า ป่าอนุรักษ์เนี่ย ขยายพื้นที่ออกมาได้ ประชาชนที่จะได้เดี๋ยวเราจะจัดสรรให้ในที่ที่เหมาะสม นี่โอ้โหเอาแผนที่ทหารมาอ้างเว้ยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ขานรับกันเลยอ่ะโอ้ย เดี๋ยวนี้ประชาชนเขามีโซเชียลมีเดีย ท่านนายพลสุทิน จบกันที่ศาลก็จบครับ ท่านพูดว่าจบกันที่ศาลถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องจบอยู่แล้วที่ศาลน่ะ อ่า ท่านชัยวัฒน์นะอีกเจ็ดเดือนนะท่านปลดเกษียณนะท่านส่งไม้ต่อให้ กระบี่มือหนึ่งของท่านได้เลยนะ แล้วก็ถึงเวลาเนี่ย เรามาจับตาดูกันว่าท่านผอ.ชัยวัฒน์เนี่ยท่านปลดเกษียณไปแล้วเนี่ย ใครจะขึ้นมาเป็นผอ.กรมอุทยานนี่สำคัญ อ่าเป็นคนของพรรคการเมืองหรือไม่อันนี้ผมจะตามให้ เพราะว่าระบอบหนึ่งระบอบหนึ่งมันกลับมาแล้ว มันกลับมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาคนของตัวเองไปวางไว้จุปุ๊ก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 ทั่วประเทศ ในหน่วยงานราชการทั้งหมด ระบอบอะไรอ่ะพ่อแม่พี่น้อง คิดเอาทุกคนก็รู้อยู่แล้ว นะ โอเคนะแทนที่จะปกป้องป่านี่โอ้โห เอาแผนไปขุดแผนที่ทหงทหารมาเห็นความอยากได้ไหม โอเคนะเรารักกันนะครับพ่อแม่พี่น้องแชร์รีโพสหน่อย สู้ไม่ถอยหรอก ยิ่งใครมาว่าผมโกหกหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์โกหกขึ้นเลย พูดความจริงไม่ได้หรือไง เออโอเครักทุกคน